จาตุมหาราชิกาภูมิ เป็นเทวภูมิชั้นที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับมนุษย์มากที่สุด และมีจำนวนเทวดามากมายมหาศาล รวมทั้งญาติพี่น้องส่วนใหญ่ของพวกเราก็มักจะอยู่ในภูมินี้ ซึ่งเป็นภูมิที่ไปด้วยหิริโอตปะจาคะ แต่ยังมีความประณีตไม่มากค่ะ สอง ดาวดึงสาภูมิ เป็นเทวภูมิชั้นที่สอง ซึ่งมีความเพลิดเพลินและบันเทิงในกามคุณอารมณ์เป็นอย่างมาก ภูมินี้มีความพิเศษก็คือ เทวดาในชั้นล่างคือจาตุมหาราชิกาสามารถขึ้นบันไดเวียนจากเขาสิเนรุ เพื่อขึ้นมาสู่ชั้นที่สองนี้ได้ เพื่อมาฟังธรรมจากผู้ที่มีความรู้ หรือแม้แต่เทวดาที่อยู่ในชั้นสูงรวมถึงพรหมก็สามารถลงมาฟังธรรมในภูมินี้ได้ ดังเห็นได้จากครั้งที่พระพุทธองค์ทรงโปรดพุทธมารดาด้วยอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ในชั้นดาวดึงสาภูมินี้เองค่ะ สาม ยามาภูมิ เป็นชั้นที่ผู้ชอบทำสมาธิ แต่ยังไม่ได้ฌาน ก็จะไปเกิดในภูมินี้ ซึ่งเป็นภูมิที่มีความเงียบสงบ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทำสมาธิเป็นอย่างมากค่ะ สี่ ดุสิตาภูมิ เป็นที่อยู่ของเหล่าพุทธวงศ์และผู้มีปัญญามาก ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์จุติจากภูมินี้ก็ได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ห้า นิมมานรตีภูมิ เป็นภูมิที่มีการทำกุศลด้วยความละเอียด ประณีตมากกว่าสี่ภูมิที่กล่าวมาแล้ว โดยอยู่บนพื้นฐานของความมีหิริ โอตตัปปะ และจาคะ หก ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ เป็นเทวภูมิชั้นสูงสุดที่มีความละเอียดประณีตมาก แม้อยากได้สิ่งใดบริวารก็สามารถเนรมิตให้ได้ตามความปรารถนา เจ็ด ปริสัชชาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ด้วยอำนาจของรูปปฐมฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างอ่อน จัดเป็นพรหมบริวารในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิจนได้รูปปฐมฌานที่มีกำลังอย่างอ่อน แปด ปุโรหิตาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปปฐมฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างกลาง จัดเป็นพรหมที่ปรึกษาในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิ จนได้รูปปฐมฌานที่มีกำลังอย่างกลาง เก้า มหาพรหมาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปปฐมฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างแก่กล้า จัดเป็นหัวหน้าพรหมในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิจนได้รูปปฐมฌานที่มีกำลังอย่างแรงกล้า สิบ ปริตตาภาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปทุติยฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างอ่อน จัดเป็นพรหมบริวารในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิ จนได้รูปทุติยฌานที่มีกำลังอย่างอ่อน สิบเอ็ด อัปปมาณภาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปทุติยฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างกลาง จัดเป็นพรหมที่ปรึกษาในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิ จนได้รูปทุติยฌานที่มีกำลังอย่างกลาง สิบสอง อาภัสราภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปทุติยฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างแก่กล้า จัดเป็นหัวหน้าพรหมในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิ จนได้รูปทุติยฌานที่มีกำลังอย่างแรงกล้า สิบสาม ปริตตาสุภาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปตติยฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างอ่อน จัดเป็นพรหมบริวารในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิ จนได้รูปตติยฌานที่มีกำลังอย่างอ่อน สิบสี่ อัปปมาณสุภาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปตติยฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างกลาง จัดเป็นพรหมที่ปรึกษาในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิ จนได้รูปตติยฌานที่มีกำลังอย่างกลาง สิบห้า สุภกิณธาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปตติยฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างแก่กล้า จัดเป็นหัวหน้าพรหมในชั้นนี้ ต้องเป็นบุคคลที่ชอบทำสมาธิ จนได้รูปตติยฌานที่มีกำลังอย่างแรงกล้า สิบหก เวหัปผลาภูมิ ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปจตุตถฌานที่ได้ โดยมีอินทรีย์อย่างอ่อน สิบเจ็ด อวิหาภูมิ สุทาวาสชั้นที่หนึ่ง ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปจตุตถฌานที่ได้ โดยมีศรัทธาแรงกล้า เป็นที่อยู่ของพระอนาคามีและพระอรหันต์ สิบแปด อตัปปาภูมิ สุทาวาสชั้นที่สอง ผู้ที่ไปเกิดในภูมินี้ ด้วยอำนาจของรูปจตุตถฌานที่ได้ โดยมี